สวัสดีค่ะ เกษตรก้าวไกลกับสวกวันนี้นะคะ จะพาไปพบกับดรอุรชารักตนนชัย เจ้าของงานวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไล่ยุงจากสมุนไพรธรรมชาติ ด้วยเทคโนโลยีการกักเก็บค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับแนวคิดหรือว่าวัตถุประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้คืออะไรคะอาจารย์
ก็หลักๆนะคะก็จะเป็นเรื่องว่าเรื่องปัญหาจากยุงนะคะ
ค่ะ
ก็มีการประกาศจากองค์การอนามัยโลกว่าวิธีการป้องกันโรคที่เกิดจากยุงเนี่ยที่ที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่เรื่องของการรักษานะคะ แต่จะเป็นเรื่องของการป้องกันนะคะ ก็เลยเป็นแนวคิดที่เราทำในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้กับผลิตภัณฑ์ป้องกันยุง สาม รูปแบบ
แล้วรูปแบบของการวิจัยในครั้งนี้เป็นอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ เราใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีการเก็บกักนะคะ หรือเรียกว่าเป็น Nano Encapsulation ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการห่อหุ้ม ซึ่งเราก็จะสามารถเลือกสารที่นำมาห่อหุ้มได้หลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างในงานวิจัยนี้เราก็ในเน้นในเรื่องของกลุ่มของน้ำมันมาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการปรับปรุงตัวพื้นผิวของเขานะคะ ให้สามารถจะห่อไว้ก็เป็นเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราสามารถจะยืดอายุได้ได้นานขึ้นนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัวสารสมุนไพรนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหาในเรื่องของการระเหยง่ายนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่อยู่นาน ซึ่งในงานวิจัยนี้เราทำสามผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ก็คือในเรื่องของที่เป็นรูปแบบน้ำนะคะ เรียกว่าเป็น นาโนอิมัลชัน รูปแบบที่เป็นแผ่นแปะนะคะ ก็สามารถจะแปะตามตัว แล้วก็รูปแบบสุดท้ายที่เป็นเรื่องของครีมกันแดดไล่ยุงด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับกลุ่มของนักท่องเที่ยว
ผลการวิจัยที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เราเราก็ศึกษานะคะในเรื่องของที่ให้ยืดให้ให้ได้อายุที่นานที่สุดนะคะ เราก็มีการประเมินในเรื่องของความระคายเคืองด้วยต่อการสัมผัสกับผิวหนัง ทดสอบการระคายเคืองในอาสาสมัครในคนด้วย แล้วก็ดูในเรื่องของความคงตัวเมื่อเก็บเอาไว้ว่าสามารถจะอยู่ได้ตามระยะเวลาที่ เป็นที่ยอมรับของภาคอุตสาหกรรม
แล้วตอนนี้ได้มีการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์บ้างหรือยังคะ
ค่ะ ก็งานวิจัยก็มีการถ่ายทอดนะคะให้กับภาคเอกชน ในประเทศแล้วนะคะ อยู่ระหว่างที่เอกชนได้มีการขึ้นทะเบียน อย.นะคะ แล้วก็มีการจัดจำหน่ายหลายช่องทางแล้ว
ต่อไปนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของยุงมากวนใจนะคะ ต่อไปไม่ต้องเป็นกังวลอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้มีเรียกว่าเป็นการพัฒนานะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สำหรับไล่ยุงแบบนี้ออกมาใช้กันด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณดรอุรชามากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับเราเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ
คำถามสำหรับงานวิจัยในวันนี้ เราใช้เทคโนโลยีการกักเก็บมาช่วยเพิ่มคุณสมบัติใดในผลิตภัณฑ์ไล่ยุงคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ